สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Midnight Melody อีกครั้งนะคะ ไอติมค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะไปทำข้อสอบ TOEIC Part 5 Incomplete Sentences กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเพื่อนๆดาวน์โหลดเอกสารข้างล่างนะคะ และเราไปติวเพื่ออัพคะแนน TOEIC กันเลยอ๋อแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ดู TOEIC Practice Test ชุดที่ 1 นะคะ ติมทำเฉลยไว้ Part 5 และ Part 6 46 ข้อ เพื่อนๆสามารถกดดูตรงนี้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่อง Midnight Melody ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปติวกันเลย Let's get down to it. ถ้าพร้อมแล้วเรามาลุยกันเลยนะคะสำหรับ TOEIC Practice ชุดที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่า He is excited about the new promotion and looking forward to dot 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 more responsibilities. เรามาดูคำศัพท์กันก่อนนะคะ อันแรก promotion นะคะ อันนี้ก็เป็นคำนามแปลว่าการเลื่อนตำแหน่ง แล้วก็ responsibilities ก็คือเรื่องของความรับผิดชอบ เขาบอกว่าเขาเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมากเลยสำหรับการเลื่อนตำแหน่งใหม่ในครั้งนี้เนาะ แล้วก็ตั้งตารอคอยจุดจุดจุดนะคะ แล้วก็ความรับผิดชอบที่มากขึ้น เรามาดูข้อนี้กันเลยนะคะว่าเราควรจะเติมอะไรลงไปในช่องว่าง จะเห็นว่ามีคำว่า look forward to นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะแปลว่าตั้งตารอคอย Look forward to นะคะก็จะตามมาด้วยคำนามหรือ gerund ing นะคะ gerund ก็คือรูป ing ที่ทำหน้าที่เป็นคำนามนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะบอกว่า I am looking forward to the trip ฉันแบบตั้งตารอคอยที่จะไปเที่ยวทริปครั้งนี้ หรือ I look forward to hearing from you ฉันตั้งตารอคอยที่จะได้รับการตอบกลับจากคุณ ก็จะเห็นว่าหลัง to นะคะ ก็ในประโยคนี้เนี่ยก็ตามด้วย hearing ซึ่งเป็นรูป gerund นะคะ ก็จะเห็นว่าโครงสร้าง look forward to เนี่ยก็จะใช้ตามมาด้วยนามหรือว่า gerund ก็ได้ เพราะฉะนั้นค่ะเราก็จะเอามาเติมกับใน choice ข้อนี้เนาะ ใน choice นะคะเมื่อเรากวาดตาไปเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นรูป ing แล้วก็เป็นรูป infinitive form ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์แต่ละ choice กันเลย ข้อนี้นะคะเราเรียก verb ที่ประกอบขึ้นจาก verb แล้วก็ preposition นะคะว่า phrasal verb หรือก็คือกริยาวลีนั่นเอง เรามาดูกันว่าข้อนี้เนี่ยเราควรใช้ความหมายอะไรดีนะคะ ถึงจะเหมาะที่สุดเนาะ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยก็จะมีวัดโครงสร้างก็คือข้อ A กับข้อ B ใช่ไหมคะ แล้วก็วัดความหมายก็คือข้อ A ข้อ C ข้อ D เนาะ ข้อที่ 1 ค่ะ taking on นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็มาจาก verb take on ที่แปลว่ารับผิดชอบติมจะย่อด้วย PV นะคะ หรือว่า phrasal verb นั่นเองเนาะ แล้วก็ take on ข้อ B เนี่ยก็คือรับผิดชอบเหมือนกัน คำว่า getting up นะคะ ก็มาจาก verb get up นะคะ ที่แปลว่าลุกขึ้น หรือว่าแปลว่า wake up ตื่นขึ้นมาก็ได้ แล้วก็ taking in นะคะ ก็มาจาก verb take in ที่แปลว่า understand completely หรือว่าเข้าใจอย่างถ่องแท้นั่นเองเนาะ จะเห็นว่าข้อ A ข้อ C ข้อ D นะคะ อยู่ในรูป ing หรือว่า gerund แล้วก็ข้อ B อยู่ในรูป infinitive take on นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะตัดข้อ B ทิ้งไปก่อนเนาะ เพราะว่าหลัง look forward to เนี่ยจะตามด้วย gerund หรือคำนาม คราวนี้เรามาดูความหมายของแต่ละข้อกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีความรู้สึกตื่นเต้นเนาะที่จะได้เลื่อนตำแหน่งใหม่ใช่ไหมคะ แล้วก็ตั้งตารอคอยจุดๆๆความรับผิดชอบที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะใช้เป็น looking forward to taking on more responsibilities นั่นเองเนาะ ข้อนี้ก็เลยตอบเป็นข้อ A นะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ The จุดจุดจุด of the fundraisers was due to bad weather, so the event will be rescheduled for next weekend. เรามาดูคำศัพท์กันก่อนนะคะ จะมีคำว่า fundraiser หรือว่าเป็นคำนามก็คืองานระดมทุน due to นะคะ ตัวนี้จะแปลว่าเพราะหรือว่า because of แล้วก็ rescheduled อันนี้เป็น verb แปลว่าจัดตารางใหม่ ก็เวลาจดคำศัพท์นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยจดประเภทของคำหรือว่า part of speech ไปด้วยนะคะ ว่าคำคำนั้นเนี่ยมันเป็นคำนามเป็น verb หรือว่าเป็น adjective นะคะ ก็อย่าไปจดแค่ความหมายอย่างเดียว แต่ว่าจดประเภทของคำไปด้วยนะ เขาบอกว่าการจุดๆๆของงานระดมทุนเนี่ยเนื่องมาจากเพราะว่าอากาศมันไม่ดีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานนี้เนี่ยก็จะได้รับการจัดใหม่เนาะในสัปดาห์หน้าสุดสัปดาห์หน้า ตอนนี้เนี่ยเราต้องการ subject หรือว่าประธานของประโยคใช่ไหมคะ ซึ่งก็คือ the จุดจุดจุดตรง blank ตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะหลัง the เนี่ยก็ต้องเป็นคำนาม of the fundraiser ตรงนี้ก็เป็นส่วนขยายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยต้องการคำนามเนาะเราก็จะไปดู choice กันเลย เลือกข้อที่มันเป็นประเภทคำคำนามนั่นเอง แล้วก็ความหมายถูกต้องเนาะ เรามาดู choice กันค่ะ ข้อแรกนะคะ cancellation ตัวนี้ก็เป็นคำนามแปลว่าการยกเลิก จะเห็นว่ามี suffix tion หรือว่าคำเสริมท้ายหรือ suffix ใช่ไหมคะ ก็ tion เนี่ยก็จะเป็นคำที่ทำให้เป็นคำนามนั่นเอง ข้อที่ 2 ค่ะ cancel ตัวนี้ก็เป็น verb ก็ยกเลิกนะคะ แล้วก็ข้อที่ 3 ค่ะ cancelled มี ed เข้ามาด้วยนะ ตัวนี้ก็อาจจะเป็น verb 2 หรือว่า verb 3 ก็ได้ แล้วก็ canceller อันนี้ก็เป็นคำนามแปลว่าคนหรือสิ่งที่ทำการยกเลิกกิจกรรมบางอย่าง เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้เนี่ยเราก็จะต้องเลือกเป็นคำว่า the cancellation of the fundraisers was due to bad weather นั่นเองนะคะ การยกเลิกของงานระดมทุนเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าเนื่องมาจากอากาศมันแย่เนาะ ข้อนี้เลยตอบเป็นข้อ A ค่ะ ข้อนี้นะคะก็จะสังเกตเห็นว่ามี prefix ตัวหนึ่งนะคะที่น่าสนใจเนาะก็คือคำว่า re นั่นเองนะคะในคำว่า reschedule เดี๋ยวเรามาดู prefix ตัวนี้กันนิดนึงนะคะ prefix นะคะหรือว่าคำเสริมหน้าคำนำหน้านะคะคำว่า re เนี่ยจะแปลว่า again อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นไปเติม re ใส่ใครเนี่ยก็จะหมายถึงว่าอีกครั้งหนึ่งในสิ่งสิ่งนั้น ยกตัวอย่างเช่น rebuild นะคะตัวนี้ก็คือหมายถึงสร้างใหม่อีกครั้งหนึ่ง build again นั่นเอง remarry นะคะก็คือหมายถึงแต่งงานอีกครั้ง แล้วก็ reusable นะคะตัวนี้เป็น adjective แปลว่าสามารถนำมาใช้ซ้ำได้ ยกตัวอย่างเช่น reusable shopping bag ก็คือกระเป๋าผ้าให้เราเอาไปซื้อของตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะก็คือมันสามารถนำมาใช้ซ้ำได้ ข้อที่ 3 ค่ะ Mr. Abraham told the management team that preparation for the annual shareholders meeting was going dot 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 as planned จะมีคำว่า management team นะคะ ก็คือทีมของ manager หรือว่าผู้จัดการนั่นเอง แล้วก็ preparation ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคำนามแปลว่าการเตรียมพร้อม annual นะคะ ตัวนี้เป็น adjective แปลว่าประจำปี แล้วก็ shareholders นะคะ อันนี้ก็คือเป็นคำนามคือผู้ถือหุ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย Mr. Abraham เนี่ยเขาบอกกับทีมผู้จัดการว่าการเตรียมความพร้อมสำหรับ meeting ของผู้ถือหุ้นประจำปีเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นไปตามที่วางแผนไว้เลยเป๊ะๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะข้อนี้เนี่ยตรง blank เนี่ยเราก็จะต้องการประเภทคำก็คือ adverb มาขยาย verb was going นะคะ เป็นไปอย่างตามที่ต้องการแบบเป๊ะๆเลย อย่างถูกต้องแม่นยำเลยเพราะฉะนั้นเราต้องการ adverb มาขยาย verb นั่นเอง เรามาดูคำศัพท์ใน choice กันเลยนะคะ ว่าเราควรใช้ประเภทคำในข้อไหนดี ข้อแรกค่ะ preciseness ตัวนี้ก็เป็นคำนามแปลว่าความถูกต้องแม่นยำความเป๊ะ ก็จะเห็นว่าลงท้ายด้วย ness suffix ness นะคะ ก็จะเป็น noun suffix นั่นเอง precise ตัวนี้เป็น adjective นะคะ แปลว่าถูกต้องแม่นยำ หรือว่า exact and accurate ก็ได้นะคะ เป๊ะๆเลย หรือว่าอย่างถูกต้องแม่นยำเลย ข้อที่ 3 ค่ะ precision ตัวนี้ก็เป็นคำนามนะคะ แปลว่าความแม่นยำ ก็จะเห็นว่า tion นะคะ suffix tion เนี่ยก็จะเป็น noun suffix เหมือนกัน แล้วก็ precisely ตัวนี้ก็เป็น adverb นะคะ แปลว่า exactly อย่างเป๊ะๆ ถูกต้องแม่นยำเลย ก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยลงท้ายด้วย ly ก็จะเป็น adverb suffix นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้มันก็ชัดๆอยู่แล้วเนาะว่าเราควรจะเลือกเป็น meeting was going precisely as planned ข้อ D นั่นเองเนาะ ก็เป็นการใช้ adverb ขยาย verb ใช่ไหมคะว่าการประชุมในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นไปอย่างถูกต้องแม่นยำตามที่วางแผนไว้เลยนั่นเองนะ เรามาดูหน้าที่ของ adverb นิดนึงนะคะ นอกจากเราจะใช้ adverb ในการขยาย verb แล้วเนี่ย เรายังสามารถใช้ขยาย adjective ขยาย adverb ด้วยกันเอง แล้วก็ขยายทั้งประโยคได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการใช้กันนะคะ ข้อแรกค่ะ ขยาย verb นะคะ We waited anxiously by the phone เรารออย่างวิตกกังวลมาก ๆ เลยนะคะ จะเห็นว่า anxiously เนี่ยเป็น adverb ที่แปลว่าอย่างวิตกกังวลเนาะ ขยาย verb waited รอยังไง รออย่างวิตกกังวล adverb ก็มีหน้าที่ขยาย verb นะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ขยาย adjective It is completely adorable มันเป็นอะไรที่น่ารักมาก ๆ เลย จะเห็นว่า completely เนี่ย โดยทั้งหมดโดยสิ้นเชิงนะคะ เป็น adverb ที่มาขยายคำ adjective คำว่า adorable นั่นเองนะคะ completely adorable น่ารักโดยอย่างสิ้นเชิง โดยทั้งหมด โดยสมบูรณ์ นอกจากนี้ค่ะ ขยาย adverb ด้วยกันเองนะคะ It all happened pretty quickly มันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นเร็วมาก pretty quickly นะคะ pretty เนี่ยเป็น adverb ขยาย adverb quickly อีกทีนั่นเองนะคะ ค่อนข้างเร็วมาก แล้วก็สามารถขยายทั้งประโยคได้ด้วย อย่างเช่น Personally, I think the show was great โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยก็มองว่าโชว์ครั้งนี้มันก็ดีนะ ก็จะเห็นว่าคำว่า personally เนี่ยก็เป็น adverb ที่ขยายทั้งประโยค I think the show was great เลยนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าที่ของ adverb นะคะ ขยาย verb ขยาย adjective ขยาย adverb และขยายทั้งประโยคนั่นเอง ข้อที่ 4 ค่ะ เขาบอกว่า The Cedar Lake Hotel adjusted its dot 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 price in an attempt to increase its share of the growing market. เรามาดูคำศัพท์กันก่อนนะคะ คำว่า adjust นะคะ ก็เป็น verb แปลว่าปรับเนาะ คือปรับให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ นั่นเอง คำว่า attempt นะคะ ตัวนี้เป็นคำนามนะคะ เพราะว่าตามหลังคำว่า and เนาะ แสดงว่าเป็นนามนะคะ จะแปลว่าความพยายาม แต่ว่า attempt เนี่ยก็สามารถเป็น verb ได้ด้วย ทำหน้าที่เป็น verb ได้ด้วยนะคะ ก็จะแปลว่าพยายามนั่นเอง ข้อต่อมาค่ะ increase ตัวนี้ก็เป็น verb แปลว่าทำให้เพิ่มขึ้น แล้วก็ growing market เนาะก็คือตลาดที่กำลังเติบโตกำลังรุ่งนั่นเอง จะเห็นว่า Cedar Lake Hotel เนี่ยเขาได้ปรับราคาจุดๆของพวกเขาใช่ไหมคะ เพื่อที่พยายามที่จะทำให้ได้รับส่วนแบ่งในตลาดมากขึ้นเนาะ คนจะได้แบบมาพักที่เขาเยอะๆมากขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้นะคะจะเห็นว่ามี its แล้วก็ price its ตรงนี้นะคะเราเรียกว่า possessive adjective หรือว่า adjective ที่ใช้บอกความเป็นเจ้าของของนามนั่นเอง possessive adjective นะคะจะตามมาด้วยคำนาม ในที่นี้ก็คือคำว่า price นั่นเองนะคะ ตัวอย่าง possessive adjective ก็อย่างเช่น my boyfriend her house นะคะ จะเห็นว่า my her เนี่ยก็เป็น possessive adjective เนาะ ก็จะตามมาด้วยคำนาม ก็แสดงความเป็นเจ้าของของคำนามนั่นเอง ในที่นี้นะคะ เราต้องการคำที่มาขยายคำนาม ซึ่งก็คือ adjective นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรง blank ตรงนี้เนี่ยก็จะต้องเป็นประเภทคำที่เป็น adjective เนาะ เรามาดู choice กันเลยว่าเราควรใช้เป็นข้อไหนดี ข้อนี้เนี่ยมองแวบหนึ่งเราก็จะรู้เลยว่าเป็นข้อที่วัด part of speech ใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นคำเดียวกันหมดเลย แต่ว่าใช้ part of speech ต่างกัน เรามาดูที่ข้อแรกนะคะ competed ตัวนี้เป็น verb 2 หรืออาจจะเป็น verb 3 ก็ได้เนาะที่แปลว่าแข่งขัน ข้อ 2 ค่ะ competition ตัวนี้เนี่ยก็เป็นคำนามแปลว่าการแข่งขัน ก็จะเห็นว่า suffix tion ก็จะทำหน้าที่เป็น noun suffix นั่นเอง ข้อที่ 3 ค่ะ competitor ตัวนี้ก็เป็นคำนามเหมือนกันแปลว่าผู้เข้าแข่งขัน เออนะคะ ก็จะเป็น noun suffix เหมือนกันหมายถึงผู้กระทำ แล้วก็ competitive ตัวนี้ก็เป็น adjective นะคะ ก็คือซึ่งเกี่ยวกับการแข่งขัน จะเห็นว่าลงท้ายด้วย suffix ive นะคะ ก็จะเป็น adjective suffix เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้มันก็ชัดอยู่แล้วว่าเราควรจะเลือกเป็น its competitive price นั่นเองนะคะ เราต้องการ adjective มาขยายคำนามนั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 Before we sign a contract with the heating company, we must confirm that its proposal meets our insulation dot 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 contract นะคะ ก็เป็นคำนามแปลว่าสัญญา heating นะคะ ก็คือระบบควบคุมความร้อน confirm ค่ะ ตัวนี้เป็น verb ก็คือยืนยัน แล้วก็ proposal ตัวนี้เป็นคำนามแปลว่าข้อเสนอ meet ในที่นี้นะคะ เป็น verb แปลว่าตรงกับนะคะ หรือเหมือนกับคำว่า fulfill ก็ได้ แล้วก็ installation ตัวนี้เป็นคำนามแปลว่าการติดตั้ง เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าก่อนที่เราจะเซ็นสัญญากับ heating company เนี่ย เราจะต้องยืนยันก่อนนะว่าข้อเสนอของพวกเขาเนี่ยมันตรงกับจุดๆๆในการติดตั้งของเรา เพราะฉะนั้นนะคะจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมีคำว่า ours installation จุดๆๆอีกแล้วนะคะ เหมือนกับข้อที่เราเพิ่งเจอไปเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือ our เนี่ยเป็น possessive adjective นั่นเอง ที่จะตามมาด้วยคำนามเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรง installation จุดๆๆตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องเป็นนามนะคะ เราก็ต้องเลือกข้อที่เป็นคำนาม คราวนี้ถ้าเรามองกวาดที่ choice เนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็นคำนามหมดเลย แสดงว่าข้อนี้เนี่ยวัด meaning หรือว่าความหมายนะคะ เราไปดูกันเลยว่าควรใช้คำว่าอะไรดี ข้อแรกค่ะ customers อันนี้ก็คือหมายถึงลูกค้า ข้อที่ 2 businesses อันนี้ก็คือธุรกิจ ข้อที่ 3 requirements อันนี้ก็คือความประสงค์หรือว่าสิ่งจำเป็น แล้วก็ข้อที่ 4 ค่ะ volunteers อันนี้ก็หมายถึงอาสาสมัคร เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนเราจะทำสัญญากับใครเนี่ยมันก็ต้องมีวัตถุประสงค์เดียวกันก่อนเนาะถึงจะเซ็นสัญญากันได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ควรจะใช้เป็น meets our installation requirement นั่นเอง ต่อมาข้อ 6 ค่ะ เขาบอกว่า the firm's top analysts expect that the acquisition of Valueways Incorporated will lead to a dot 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 future for shareholders เรามาดูคำศัพท์กันก่อนนะคะ มีคำว่า firm นะคะ หรือว่าบริษัท แล้วก็ analyst นะคะ เป็นคำนามแปลว่านักวิเคราะห์ acquisition ตัวนี้เป็นคำนามก็คือการเข้าซื้อกิจการ แล้วก็ Inc Inc นะคะ ก็ย่อมาจาก incorporated หรือว่าบริษัท แล้วก็ shareholder นะคะ อันนี้ก็คือผู้ถือหุ้น เขาบอกว่านักวิเคราะห์ระดับท็อปของบริษัทเนี่ยคาดว่าการเข้าซื้อกิจการของ Valueways เนี่ยจะนำไปสู่อนาคตที่จุดๆๆเนาะสำหรับผู้ถือหุ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้เนี่ยเราก็จะต้องการประเภทคำก็คือ adjective เพื่อมาขยายคำนามคำว่า future เรามาดูกันว่าการเข้าซื้อกิจการเนี่ยมันจะต้องเป็นทำให้เกิดอนาคตแบบไหนดีนะคะ ถ้าเรากวาดตาไปที่ choice ก็จะเห็นว่ามันเป็น adjective ทุกข้อเลย แสดงว่าข้อนี้ก็วัด meaning อีกแล้ว เรามาดูแต่ละข้อกันเลยนะคะ ข้อ A ค่ะ prosperous ตัวนี้ก็เป็น adjective แปลว่าเจริญรุ่งเรืองเนาะหรือว่า successful ข้อ B ค่ะ voluntary นะคะก็คือโดยสมัครใจ อย่างเช่นเราอาจจะไปทำงานที่แบบมัน voluntary work นะคะ งานที่แบบทำด้วยความสมัครใจ อาสาสมัครเข้าไปทำ ข้อที่ C ค่ะ sizable ตัวนี้แปลว่า large นะคะ ใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะใช้อย่างเช่น a sizable area บริเวณพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่ A sizable house บ้านหลังใหญ่ แล้วก็ข้อ D calculating อันนี้แปลว่าเก่งในการวางแผนเพื่อให้ตัวเองได้เปรียบ เพราะฉะนั้นนะคะ นักวิเคราะห์ระดับท็อปของบริษัทเนี่ยเขาคาดว่าการเข้าซื้อกิจการเนี่ยจะนำไปสู่อนาคตที่มันจุดๆๆสำหรับผู้ถือหุ้นเนาะข้อนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นคำว่า prosperous future for shareholders นั่นเองค่ะ ข้อที่ 7 ค่ะ Miss Arietta asked all dot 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 in yesterday's productivity and technology workshop to send in their questionnaires. เรามาดูคำศัพท์กันก่อนนะคะคำว่า productivity นะคะ ก็เป็นคำนามแปลว่าผลิตภาพ ก็ในทาง business เนี่ยก็หมายถึงตัวชี้วัดความสำเร็จในการบริหารจัดการต้นทุนทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ send in นะคะ ตัวนี้ก็เป็น verb แปลว่าส่งหรือว่า mail แล้วก็ questionnaire ก็คือแบบสอบถาม เพราะฉะนั้นเนี่ย Miss Arietta เนี่ยได้ถามจุดๆๆนะคะที่มาเข้าร่วมเวิร์กช็อป productivity กับ technology นะคะให้เพื่อให้ส่งแบบสอบถามเข้ามา เพราะฉะนั้นนะคะ Miss Arietta เนี่ยได้ถามจุดๆทุกคนเลยนะที่เข้าร่วมเวิร์กช็อปเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะเพื่อให้ส่ง questionnaire หรือแบบสอบถามเข้ามา เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเรามาวิเคราะห์ตรงประโยคนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าประธานของเรานะคะก็คือ Miss Arietta เป็น subject ask เป็น verb แล้วก็ all จุดๆๆตรงนี้เนี่ยก็เป็นกรรมนั่นเองนะคะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเราก็ต้องการคำนามเนาะมาทำหน้าที่เป็นกรรม ซึ่งคำที่จะมาทำหน้าที่เป็นกรรมเนี่ยก็หลักๆก็คือพวกคำนามนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู choice กันเลยค่ะ จะเห็นว่าถ้าเรากวาดตาไปเนี่ย choice ก็คือเป็นนามหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดู meaning แล้วแหละว่ามันต้องเป็นคำนามที่สามารถส่ง questionnaire ได้นะคะ แล้วก็เข้าร่วมเวิร์กช็อปได้จะเป็นข้อไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน ข้อแรกค่ะ activities อันนี้ก็คือเรื่องของกิจกรรมเนาะ ข้อที่ 2 ค่ะ objectives อันนี้ก็จะหมายถึงเป้าหมายหรือว่าวัตถุประสงค์นะคะ อย่างเช่นเราก็อาจจะบอกว่า my main objective my prime objective นะคะ หรือว่าเป้าหมายหลักเป้าหมายสำคัญของเรา แล้วก็ participants นะคะ ตัวนี้ก็เป็นคำนามแปลว่าผู้เข้าร่วม แล้วก็ schedules ตัวนี้ก็แปลว่าตารางเวลา ซึ่งหลายครั้งเนี่ยเราก็อาจจะต้องทำงานในสภาพแวดล้อมที่มันค่อนข้างจะ a hectic schedule หรือว่า a tight schedule นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะหมายความว่า very busy นั่นเอง ตารางค่อนข้างแน่นเลยนะคะ คือมีงานต้องทำเยอะมาก เพราะฉะนั้นมันก็ควรจะเป็น Miss Arietta asked all participants in yesterday's productivity and technology workshop to send in their questionnaires นั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการติว TOEIC ในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้เทคนิคแล้วก็คอนเทนต์ที่เอาไปช่วยอัพคะแนน TOEIC ได้นะคะสำหรับใครที่ดูมาจนจบคลิปนะคะ ก็มาคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ ว่ารู้สึกยังไงบ้าง และอยากให้ติมทำคลิปอะไรออกมาอีกบ้าง มาร่วมพูดคุยร่วมแชร์กันได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ติมต้องไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ติดตามช่อง Midnight Melody ด้วยนะ ก็เดี๋ยวยังไงจะทำคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ออกมาอีกแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย